وانشر علينا من خزنا يا الله، ادفع عنا يا الله.
มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ตลอดจนประธาน ธุรกิจท่องเที่ยว ท่านท้องถิ่นจังหวัดกระบี่ท่านนายอำเภอ
ท่องเที่ยวที่มาเนี่ยจะมาลงที่จังหวัดไหนก็ตาม
เปิดโครงการวันรักพีพีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านสมชายหานภักดี
เที่ยวเข้ามาร่วมกิจกรรมและผู้บริหารไปที่ชายหาดแล้วนะครับ
โอเคค่ะ นี่คือตรงนี้เองนะ เป็นเรื่องของขวดแก้ว โอ้ขึ้นมายังไม่ถึงสิบนาทีเลย
เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวค่ะ
ตรงตรงเอาลงก่อนก็ได้ครับตรงเอาลงก่อนก็ได้
ก็มีร่มชูชีพ มีเสื้อชูชีพ จะบอกว่ามีร่มชูชีพ